สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมในวันนี้เราทำอะไรวันนี้ผมนะครับก็จะมาแจก map Bedwars เนาะซึ่งวันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft เวอร์ชัน1.8.2 นะครับสำหรับแบบนี้คืออะไรแบบนี้ผมทำไว้นานนั่นแหละทำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะครับผมถ้านับแต่เวลาเฉพาะที่เราสร้างเนี่ยใช้เวลาทั้งสิ้น 1 เดือนนะครับผมแต่ถ้าเกิดนับเวลาตั้งแต่เริ่มทำจนถึงปัจจุบันก็ประมาณ 4 เดือนนะผมแต่ทำจริงๆอ่ะแค่ 1 เดือนนะครับ ก็ทำไมแบบนี้ถึงทำนานก็เพราะว่าระบบมันเยอะแล้วผมก็ขี้เกียจทำต่อแล้วสำหรับใครที่อยากเอาไป ลง mod ลงอะไรก็ เต็มที่ครับผมแบบนี้แจกครับผม ไม่มีเครดิตไม่มีอะไรด้วยเนาะก็ สำหรับไอ้พวกที่มันอยากทำนั่นแหละ ส่วนแบบนี้ครับผมถามว่าเริ่มทำได้ไงเริ่มทำเพราะมีคนดูขอมาเยอะใช่ผมก็ตั้งใจที่จะทำแต่ว่าด้วยความที่เวลามันไม่พร้อมนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงผมแบบนี้ผมทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเสร็จนะครับ ก็จะทำจนกว่าผมจะเลิกทำช่องอ่ะ โอเคมาเดี๋ยวเราไปทัวร์ทีละส่วนกันเลยดีกว่าตอนนี้เราก็จะพาไปดู map กันเนาะ นี่ ก็จะเป็นในส่วนของตัว map นะครับ ก็จะมีทั้งหมด4สีด้วยกัน map ตรงนี้มันมีความใหญ่มากๆครับผมใหญ่จริงๆ ก็แบบนี้ครับผมคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรมากมายนะครับผมขอโทษด้วยแล้วกันอาจจะไม่ตัดต่อเลยด้วยซ้ำเพราะว่าผม ไม่รู้ว่าอาจจะตัดก็ได้โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีหมด4สีด้วยกันนะผมเราสามารถซื้อของได้นะครับ โดยการนำทองมาแต่ คือต้องขอบคุณสักคนหนึ่งที่บอกว่า ผมก็ลืมเหมือนกันว่าคำสั่งเคลียร์มัน เริ่มต้นตั้งแต่1จนถึงจำนวนที่ต้องการเนาะนี่ ปึ๊บ เชื่อเขามาไม่ทำงาน ไปทำกูขายหน้าสิ ก็นั่นแหละไม่เป็นไร คือมันว่าเป็นความผิดพลาดของผมเองอะที่ผมไม่ได้ดูแลอะไรที่มันดีกว่านี้นะครับ ก็แบบนี้ก็จะแจกในใต้ลิงก์ description เลยไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นก็สามารถไปโหลดได้เลยนะครับผม ผมจะแจกตั้งแต่วันนี้ผม ประมาณ1เดือนอะวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่19นะครับผมจะแจกจนถึงวันที่29เดือนเมษายนนะครับผมแล้วผมก็จะลบไฟล์ออกนะครับ โอเคก็เข้าใจตรงกันด้วยเนาะ โอเคสำหรับ command ก็จะอยู่ตรงฝั่งสีน้ำเงินนะผมแล้วก็อยู่ตรงนี้เนาะ command ผมแบ่งสีให้ชัดเจนนะผมก็สามารถนำไปทำต่อได้เนาะถ้าเกิดทำเสร็จแล้วเราจะ command ย้ายไปไว้ตรงไหนให้เราก๊อปด้วย structure แล้วเราก็ไปไว้สักที่หนึ่งไกลๆนะครับผมนี่ structure แม่งไม่โหลดเพราะว่า มันไม่ได้เข้าแบบนานแล้วก็ นั่นแหละ ก็โอเคสำหรับตัวนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ map ที่อื่นกันบ้างว่ามีอะไรนะครับ ผมทำใหญ่จริงอ่ะขอโทษแล้วกันถ้าผมทำสเกลเล็กกว่านี้ผมอาจจะขยันทำมากกว่านี้นะครับ โอเค ไปดูที่ล็อบบี้กันเลย ไอ้อันนี้หับพูดผิด ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของล็อบบี้ ปึ๊บ นี่ สวยปะ อันนี้คือตั้งใจทำเองนะครับผม ความจริงตอนแรกมันเป็นแค่เตียงสีขาวแล้วผมก็แค่ใช้ structure ผมวางไว้นะครับผมสำหรับ Bedwars ผมก็ทำเองนะครับผม ผมมีน้องคนหนึ่งที่ก็เป็นน้องรักผมแล้วกันเขาเรียกน้องรักไปไหมไม่รู้ <laughs> ชื่อไม่บอกชื่อแล้วกัน แต่ว่าเขาเคยมาเล่นเอาชีวิตรอดกับผมอยู่นะครับ ก็คนนั้นแหละ ผมก็เรียกเข้ามาบ่อยๆเนาะ ก็ผมก็ขี้เกียจนะ ผมก็ขอโทษเลยแล้วกัน ไม่คือยังไงซะในอนาคตยังไงก็น่าจะทำไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้คุณสามารถลงระบบระเบิดแบบทิ้งก็ได้ครับผมไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะแบบนี้ผมก็แจกอยู่แล้วเนาะ โอเคก็ประมาณนี้ครับ นี่แล้วก็มี NPC ให้กลับนะเพื่ออำนวยความสะดวกให้เรานั่นเอง ประมาณนี้เลยเนาะ นี่ ก็ถ้าเกิดว่ากลับมาไม่ได้ครับผมให้เราพิมพ์เอานะให้เราพิมพ์ในนี้เอานะครับ โอเค ก็แบบนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ นี่ตอนนี้ก็มาตกแต่งร้านค้า แต่ว่าแบบนี้ครับผมถ้าไม่ทำ Bedwars ก็ทำได้อีกอย่างหนึ่ง ก็จะเป็นในส่วนของแบบพวก roleplay อะไรก็ได้นะครับผมแล้วแต่ประตูนี้เข้าได้นะครับผมไม่ใช่ว่าเข้าไม่ได้ very good แล้วเวลากลับเราก็กดกลับเอาความจริงคือมันต้องมีประตูขากลับด้วยเนาะแต่ว่าผมขี้เกียจทำ นี่ ส่วน command ไอ้ตัวนี้อยู่นั่นไหน เราขุดลงมาด้านล่างครับผม นี่ตรงนี้เลยผมขี้เกียจจริงๆอ่ะก็คิดสภาพเอาแล้วกัน แม้แต่ command ประตูวัดยังทำไม่เสร็จอ่ะ คือเอาจริงๆไหมมันจะต้องมี tag แล้วก็จะต้องมีบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ hub ล็อบบี้อะไรแบบเนี้ย ความจริงมันต้องมีนะครับผม แต่ว่าผมไม่ทำ ขี้เกียจมากๆ คือถ้าทำด้วย mod หรือ add-on หรือไม่ก็ plugin อ่ะ มันก็จะง่ายกว่านี้ประมาณล้านเท่านะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยสำหรับ command เบสเวล เฮ้ยสำหรับ command Bedwars ครับผม ผมบอกอย่างหนึ่งครับผมว่ามันไม่ยากแต่มันเยอะ เข้าใจไหม <laughs> คือมันเยอะเว้ย คือแบบมันต้องแบบแบ่งสี่อันอะสี่สีแล้วก็ต้องแบ่งชนิดของร้านค้าด้วยนะครับ ก็ประมาณนั้นเลยเนาะ ถ้าทำแบบกล่องมันก็จะยากขึ้นไปอีก แบบนึงมันก็จะยากอีกแบบนึงมันยากคนละแบบ แต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนของหุ่น NPC ข้อเสียมันคือมันต้องใช้เป็นเงินแบบเนี้ยแบบใน scoreboard เท่านั้นอะเออ คือถ้าใช้ทองอันนี้ยังไม่ได้ครับผมคือเราต้องลง mod หรือ add-on สักอย่างนี่แหละ เพื่อที่จะให้คำสั่งเคลียร์มันเคลียร์ตามจำนวนที่ต้องการจริงๆนะครับผม อย่างเช่นผมกำหนดเป็น 5 แต่ว่ามันก็เราจ่าย1มันก็ยังจ่ายเหมือนเดิมนะครับผมก็ยังนับเหมือนเดิม โอเคก็ประมาณนั้นเลยเนาะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ คลิปนี้จะไม่ได้มีอะไรมากเนาะก็สามารถไปโหลดแบบได้นะครับผมถือว่าผมทำให้เล่นให้มาสำรวจ อะไรแล้วกัน เดี๋ยว EP หน้าผมจะมาบอกเทคนิคการทำพื้นฐาน map เลยเนาะ เออเอาจริงๆไหมคือไอ้ทำ map พวกเนี้ยมันไม่ยากหรอกนะไอ้พวกของตกแต่ง มันยากกว่า command นั่งแก้แล้วแก้อีกคือรู้ไหมว่าผมแก้ command 1สัปดาห์เลยผมบอกไว้ก่อน เออ ไม่ได้พูดเล่นพูดจริง นั่งแก้แล้วแก้อีกอะแล้วคือแบบ คือการทำหนึ่งไอเทมหนึ่งสล็อตอะมันต้องใช้หุ่น NPC 6 ตัวใช่ไหม แล้วไอการทำ6ตัวเราก็ต้องไล่ไปอีก6ไอเทมนะครับผม แล้วคือ1ไอเทมมันต้องใช้ command อย่างน้อย7อันนะครับ บอกไว้ก่อนเลย เออ แล้วลองคิดดู มันมีทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ5คูณ4 20สล็อต เอา20สล็อตคูณกับ7แล้วก็คูณกับ7อีกรอบหนึ่งอะนั่นแหละคือจำนวน command เออ แล้วคือต้องนั่งแก้ทุกชุดนะครับผมไม่ใช่ว่าแก้แค่2-3อันมาแก้ทุกชุดนะเว้ย โอเค ก็เข้าใจผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆทำให้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้อาจจะมีเสียงจิ้งหรีดรบกวนก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะเพราะผมเที่ยวเพลินเกินนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ